สวสมชาย มองคดีล้มล้างการปกครองพิธาก้าวไกล มีความสุ่มเสี่ยงอย่างยิ่ง สวสมชาย มองศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยพิธาพรรคก้าวไกล กรณีล้มล้างการปกครองหรือไม่จากนโยบายยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยกคำวินิจฉัยก่อนหน้าเปรียบเทียบมีความสุ่มเสี่ยงอย่างยิ่ง วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภา สว แสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊กถึงกรณีที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษร ผู้ร้อง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ผู้ถูกร้องที่หนึ่ง และพรรคก้าวไกล ผู้ถูกร้องที่สอง ที่เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายอาญา ฉบับที่ พุทธศักราช เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง และยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ โดยหลังไต่สวนพยานบุคคลไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลได้นัดแถลงการด้วยวาจาประชุมปรึกษาหารือ และลงมติในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีกับนัดฟังคำวินิจฉัยเวลา สิบสี่นาฬิกา นายสมชายเผยถึงเหตุที่คดีนี้อาจมีความสุ่มเสี่ยง ที่จะถูกวินิจฉัย ให้มีความผิด หรือให้ยุติการกระทำตามคำร้องและอาจนำไปสู่การร้องดำเนินคดีที่หนักขึ้นในก้าวต่อไป โดยมีการยกคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีการเผยแพร่ลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาประกอบโดยระบุว่า หนึ่ง คำร้องประกอบหลักฐานนั้นค่อนข้างแน่นหนาในการชี้ให้เห็นถึงการกระทำต่างๆต่อเนื่อง หลังศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สั่งห้ามการกระทำดังกล่าวแล้ว แต่ยังปรากฏการเคลื่อนไหวขององค์กรเครือข่ายต่อเนื่อง อาทิการกำหนดเรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นนโยบายพรรคการเดินสาย ในเวทีหาเสียงต่างกรรมต่างวาระการพูดอภิปราย ในรัฐสภาการให้สัมภาษณ์สื่อไทย และต่างประเทศมีการเคลื่อนไหวต่างๆที่อาจถูกชี้ให้เห็นว่ามีส่วนร่วมอย่างไม่เป็นทางการ ในหลายกรณีที่ชัดเจนต่อสถาบันทั้งการเสนอร่างแก้ไข หรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่เป็นกฎหมายความมั่นคงคุ้มครองพระประมุข สอง คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระบุถึงพฤติการและเหตุการณ์ต่อเนื่องจากการกระทำของผู้ถูกร้องแสดงให้เห็นมูลเหตุจูงใจว่าการใช้สิทธิหรือเสรีภาพมีเจตนาซ่อนเร้นเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ใช่เป็นการปฏิรูปการใช้สิทธิหรือเสรีภาพของผู้ถูกร้องเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยไม่สุจริตเป็นการละเมิดกฎหมายมีมูลเหตุจูงใจเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง และสั่งการให้ผู้ถูกร้องกลุ่มองค์กรเคร คือขายเลิกกระทำการดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคสองด้วยแต่ยังปรากฏการกระทำดังกล่าวโดยกลุ่มบุคคลและพรรคการเมืองต่อเนื่องเรื่อยมา นายสมชายระบุทิ้งท้ายส่วนตัวจึงมีความเห็นว่าคำร้องของนายธีรยุทธ์พร้อมเอกสารหลักฐานต่างๆที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยอ้างถึงการที่นายพิธาและพรรคก้าวไกลกระทำการผิดตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สั่งการห้ามการกระทำดังกล่าวไว้แล้วมีน้ำหนักมากที่จะทำให้นายพิธาและพรรคก้าวไกลมีความสุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งในคดีนี้